มาส่งค่ากำในข้าวเนี่ยก็เดี๋ยวเลยมาจำห้องเลย กวามลองโคงเนาะเป็นพื้นลิกความลองโคงนางยีแสงก่อเนาะ อันแม่หมอนางมินในเฮ็ด เอ่อห้องหนีมา ข้าก็ลงต่างเอาไว้ในคลิป เอ่อเอาคลิปลงต่างไว้ในช่อง YouTube ว่าก้อยกา เอ่อ ลิกนั่นหายกว่าแล้วก็ฮู้ อันนั้นก็ลืมความเหมือนถอด กำในทอมต้องมาตานว่าเสียงก่อนางหนอซอยปุงสัตต้อยคำวุฒทูตัน ยินจันแก่ตามยานางคุณหล่อความสัน เฮาสำตังคันพอใคร นอ ปันตากะปยาแลงกาปุงความให้หอไง เฮาก้อยล้อมสิกู เจ คู่หนัง สั่งป้าอ่อง ซิมหล่อมืดมือมี กึดด้วยพักกี ปอเตหุงป่าลายลายอายหอมก็นอ อามาสังมี ของทัดสองกุงเมาเกียก คานาปาสาตะลิงยาใส่คู่หลังก็มันเมือก มันเกียกหอมสิ่งกี มี ปอเตลาดลอยล่องสัมภาษาตะกาสองจัดปีปี มันห้ำโถโย อำมีความสอนสูงมาจากกาวานหูปุ่งความโซ โนปึกควายเฮียมาอน กลางเจอคุณนางตั้งยามเลียวทอมความสัน มองขยินที่ล้นโคเปียวมน ต่อในล้อยาธรรมตา ต้อยสัตนางคุณเตตน เตไลล้อมยักษ์โดยมุงผืนลิกจำเก่า ทอมตาปอห้างอีกปอไม้ปานเมากึกปอเหินเย ပိူင်ပဵၼ်ၵူၼ်းၸၢႆးၶူင်းၵၢင် ၺၢၼ်ႇသပ်းသေ တၢင်းၸိၵူလီယႃႇယမ် လေႃးၽ တၼ်ႇႁႃႇ ဢဝိၵ်ႉၸႃႇ လမ်မိုတ်ႈမေႃး သွၵ်ႈထူဝ်းတူဝ်ယူႇထမ်း လႆႈၵိၼ်ၼိူဝ်ႉၵႆႇဢုပ်ႇပႆဢိမ်ႇ မွင်းလႆႈၺႃးပႃဢွင်ႇ ၼမ်ႉဢိုၵ်းၵမ် ထၢမ်သတၢင်ႇသူင်ႇ။ ၶႃႈယွၼ်းၵၼ်ႇတေႃးဝႆႉ ယႂ်ႇယႂ်ႇၼမ်ၼမ်ၶႃႈၼႃႇ။ ၶႃႈၵေႃႈတိုၵ်ႉၽိုၵ်းလဵၼ်ႈ ၽိုၵ်းႁေႃးၵူၺ်းၶႃႈၼႃႇ။ သင်ဝႃႈမီးတီႈၽိတ်းတီႈပိူင်ႈၼႆၵေႃႈ ၶႅၼ်းတေႃႈပွႆႇဝၢင်းၶႂၢင်းလွတ်ႈပၼ်သေၵမ်း။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ၵမ်းတေမႃးသိုပ်ႇၽိုၵ်းလဵၼ်ႈၽိုၵ်းလူဝႃႈၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈၶိုၵ်ႉၶႅမ်ႉလႅပ်ႈလီယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ၸင်ႇၵွႆႈဢဝ်တၢင်ႇလူင်းၼေႃႈ။